เรื่องจริงผ่านจอ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายๆครอบครัวคงจะเปี่ยมไปด้วยความสุขในการเล่นน้ำสาดน้ำรดน้ำดำหัวซึ่งกันและกันและทำกิจกรรมต่างๆตามประเพณี แต่อีกมุมหนึ่งในมหกรรมแห่งความสุขนี้นะครับยังมีอีกหลายคนจะต้องไปเจอกับวิกฤตของชีวิตอันยากที่จะลืมเลือน นี่ก็คือวันร้ายคืนร้ายที่เกิดขึ้นจริงในสังคมที่เราหยิบยกให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกันครับ
ตอนแรกหนูนึกว่าแค่ฝัน เพราะหนูก็พูดในใจว่าให้หนูตื่น เพราะหนูไม่อยากฝันแล้วมันน่ากลัว หนูก็ให้ตื่น แต่ว่ามันตื่นไม่ได้
ใครจะคาดคิดว่าวันที่แสนสนุกในเทศกาลสงกรานต์จะแปลเปลี่ยนเป็นวันร้ายคืนร้าย ที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งหลับไหลไม่ได้สติ จนใครๆต่างก็คิดว่าเธออาจสิ้นลมหายใจจากปลายกระสุนปืน 17 เมษายนที่ผ่านมาเทศกาลวันไหลบางแสนของตำบลแสนสุขจังหวัดชลบุรีได้จัดขึ้นอย่างสนุกสนานเหมือนเช่นทุกปี ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามาเล่นน้ำกันอย่างหนาตาตั้งแต่ช่วงกลางวันยาวไปจนถึงกลางดึก และเมื่อถึงเวลาเลิกงาน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต่างก็ทยอยออกจากงานเพื่อกลับบ้าน โดยไม่มีใครคาดคิด ว่าบนถนนแห่งความสุขในค่ำคืนนี้กำลังจะกลายเป็นสนามรบของคนบางกลุ่ม ที่ปลิดชีวิตคนอย่างเลือดเย็น
ตอนนี้ยิงกันอยู่หน้าแหลมทองครับ โดนศพหนึ่งแล้วครับ ผมหลบอยู่ครับ ระวังครับ หน้าแหลมทองกสิกรหนองวนครับโดนยิงครับ หน้าแหลมทองครับโดนยิงครับ เลือดสาดเลยครับ ผมมาช่วยน้องเขาอยู่ครับ น้องโดนยิงอยู่หน้าแหลมทองครับ โดนยิงอยู่ครับ โดนยิงอยู่ครับ
และหนึ่งในผู้ที่ถูกลูกหลงจากคมกระสุนก็คือ น้ำฝน จ้อยจินดา หญิงสาววัย 19 ปีที่ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆในคืนเกิดเหตุ
เล่นอยู่ตรงใกล้ๆกับเวทีคอนเสิร์ตตรงหาดอะครับ แล้วก็พอเสร็จก็กำลังเดินกลับ จะไปเอารถกลับบ้านครับ
ระหว่างที่กำลังเดินฝ่าผู้คนไปที่รถดูทุกอย่างเป็นปกติเรียบร้อยดีแต่เมื่อผ่านบริเวณหน้าห้างแหลมทองทุกคนก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะมีเสียงปืนดังขึ้น
เดินมาเรื่อยๆครับก็ได้ยินเสียง ปืน ครับ นั่นแรกก็ ตกใจก็หันไปดูอีกทีก็ล้มลงไปแล้ว
สิ้นเสียงปืน น้ำฝนได้ล้มลงไปกองอยู่กับพื้น เธอโดนยิงเข้าที่บริเวณหัวด้านซ้าย และดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด
ล้มลงไปก็เลือดเยอะมากก็พยายามเรียกเขาอะครับ ก็เรียกให้คนช่วย
เพื่อนเขาโทรไปบอกค่ะ โทรไปบอกประมาณ เที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนนะคะ ค่ะ
บอกว่าอะไรบ้าง
บอกว่าแม่ทำใจดีๆนะฝนโดนยิง คือช็อกไปค่ะช็อกว่าโดนยิงได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ได้เพิ่งคุยกันอยู่เลย ว่าเล่นน้ำอยู่นะกำลังจะกลับนะอะไรเงี้ยค่ะ แม่ก็แบบคือช็อก คือหมดแล้วอะ รู้ว่าโดนที่หัวก็คือยังไม่รู้รายละเอียดก็คือหมดแล้วอะคงคิดว่าน้องคงแบบไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับเธอ เธอรอดชีวิตและตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายได้ในที่สุด เพราะโชคดีที่คมกระสุนเฉียดสมองของเธอไปไม่มากนัก
ด้วยวิถีกระสุนเนี่ยมันเรียกว่าได้เข้ามากระทบสมองนะครับแต่ไม่ได้ทะลุเข้าไปทำลายเนื้อสมองโดยตรงนะครับมันมีการกระดอนนะครับออกไปนะครับแต่มันฝากไว้ด้วยเรื่องของแรงกระแทกนะครับจากทำให้กะโหลกศีรษะเนี่ยร้าวแล้วก็แตกเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ไปทำร้ายเนื้อสมองนะครับ
แม้ว่าน้ำฝนจะรอดชีวิตมาได้ แต่การกระทบกระเทือนจากสมองก็ทำให้เธอได้รับความเจ็บปวด และมีอาการข้างเคียงต่างๆตามมา เมื่อฟื้นมาในระยะแรก เธอยังไม่สามารถจำเรื่องราวได้ทั้งหมด และมีอาการหวาดผวากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผู้เป็นพ่อและแม่จึงต้องคอยดูแลและปลอบประโลมอย่างใกล้ชิด แม้จะทำให้เธอคลายความกังวลลงไปได้บ้าง แต่เหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับเธอนั้น ยังสร้างความเจ็บปวดเอาไว้อย่างที่ยากจะลืมเลือน
อยากกลับบ้าน บางทีก็ไม่อยากอยู่แล้ว เจ็บ
เห็นลูกสภาพลูกแบบดิ้นดิ้นอย่างเงี้ย สงสารค่ะ คือแม่นี้เจ็บเจ็บเจ็บมากกว่าลูกอีกอะค่ะ ค่ะ ผวาค่ะเมื่อคืนบอกว่าอยากกลับบ้าน ค่ะ เมื่อคืนบอกอยากกลับบ้านบอกว่ายังกลับไม่ได้ลูกๆมันยังไม่หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากกลับบ้าน
หนูกลัว เพราะว่าตอนที่หนูหลับไปหนูคิดไว้แล้วว่าหนูจะไม่ตื่นมาแล้ว มันพูดไม่ได้แล้วมีคนเรียกหนูแต่หนูไม่ตอบ เพราะว่ามันคิดว่า เป็นแค่ฝันเฉยๆ หนูอยากตื่น แต่หนูตื่นไม่ได้แล้ว เสียใจค่ะ เพราะหนูไปเรียนไม่ได้
อยู่ชั้นไหนแล้ว
ปีหนึ่งค่ะ มันเป็นวันที่หนูต้องไปพรีเซนต์งาน เป็นวันที่เขาสอบกันแต่หนูไปไม่ได้
สิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้คือการเรียน ซึ่งเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอจะสามารถกลับไปเรียนได้ตามปกติ
ครับณปัจจุบันเนี่ยน้องดีขึ้นนะครับจนย้ายขึ้นห้องพิเศษได้แล้วนะครับ การรักษาเนี่ยเราผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยยังต้องให้ยากันชักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดูแลแผลเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อที่ซ้ำซ้อนขึ้นมาคือสมองส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ดูแลเรื่องของการได้ยินนะครับแล้วก็เส้นประสาทบริเวณใบหน้านะครับในปัจจุบันเนี่ยผลข้างเคียงตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นกับน้องนะครับแต่เราก็ต้องเฝ้าดูต่อไปในอนาคตว่าผลข้างเคียงนี้อาจจะเกิดในช่วงถัดไปก็ได้อาจจะไม่ได้เกิดในช่วงนี้นะครับ
จากเทศกาลแห่งความสุข สู่คืนวันอันโหดร้ายที่ต้องกลายเป็นเหยื่อจากคมกระสุน มันยุติธรรมแล้วหรือครับ ที่เธอต้องมารับกรรมแบบนี้ หากมือลั่นไกในค่ำคืนนั้นได้ชมอยู่ จงรู้ไว้เถอะครับว่า คุณได้ยื่นตราบาปให้กับหญิงสาวที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับคุณเลย ต้องมาทุกข์ทรมานจากการกระทำอันไม่ยั้งคิดแบบนี้ของคุณครับ
คือไม่รู้จะพูดยังไงค่ะก็ข่าวมันก็ออกมาเยอะเนี่ยมีทุกวันเลยใช่ไหมคะมีทุกวันเลยค่ะ คือแบบ อารมณ์น่ะเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกันที่คนที่เขาทำอะค่ะ คือด้วยความคึกคะนองหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ผลเสียออกมา ก็คือโดนที่คนไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เรื่องราวร้ายๆนะครับที่เกิดขึ้นกับเรานะครับมักจะเกิดขึ้นได้ไม่กำหนดวันไม่กำหนดเวลา หากท่านผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญกับวันร้ายคืนร้ายไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม สามารถส่งเรื่องราวเหล่านั้นนะครับมาทางแฟนเพจของทางรายการเพราะแต่ละเรื่องของคุณผู้ชมนะครับถือว่า เป็นอุทาหรณ์ทำให้เรื่องร้ายๆผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างมีสติครับ